กรวดน้ำกันนะจ๊ะน้อมจิตลูกน้อมจิตจ้า พนมมือจ้า หลับตาลูกเพื่อเกิดสติ กล่าวตามนะ พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย
พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย
สังขาตังโลกวิทู
สังขาตังโลกวิทู
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ขอทรงได้โปรดมารับทราบ
ขอทรงได้โปรดมารับทราบ
และมาร่วมอนุโมทนาบุญนี้
และมาร่วมอนุโมทนาบุญ
ลูกขอนำบุญกุศลนี้
ลูกขอนำบุญกุศลนี้
ผ่านพระแม่ธรณี
ผ่านพระแม่ธรณี
ให้ถึงทุกภพทุกภูมิ
ให้ถึงทุกภพทุกภูมิ
ทุกมิติด้วยเถิด
ทุกมิติด้วยเถิด
หยาดน้ำจ้า สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัทธาโหนตุ
สัทธาโหนตุ
อเวราสุขชีวิโน
อาเวราสุขชีวิโน
กาตังปุญญัง
กาตังปุญญา
พลังมายหัง
พระลังไมหัง
สัพเพภาคี
สัพเพภาคี
ภาวันตุเต
ภาวันตุเต
ขออานิสงส์ผลบุญนี
ข้ออานิสงส์ผลบุญนี้
จงถึงแก่
จงถึงแก่
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ พนมมือจ้า บุญใดกุศลใด
บุญใดกุศลใด
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
และในวินาทีนี้
และในวินาทีนี้
ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ
มีกำลังกายกำลังใจ
มีกำลังกายกำลังใจ
กำลังสมาธิ
กำลังสมาธิ
กำลังสติปัญญา
กำลังสติปัญญา
มีศีลดี
มีศีลดี
มีจิตดี
มีจิตดี
มีปัญญาดี
มีปัญญาดี
อันหนึ่งหากข้าพเจ้ายังวนเวียนว่ายตายเกิด
อันหนึ่งหากข้าพเจ้ายังวนเวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏสงสารแห่งนี้
อยู่ในวัฏฏะสงสารแห่งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา
ได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา
เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
มีผู้ชี้แนะนำทางที่ถูกต้อง
มีผู้ชี้แนะนำทางที่ถูกต้อง
จนกว่าจะถึงฝั่งพระนิพพานเทิน
จนกว่าจะถึงฝั่งพระนิพพานเถิด
สาธุสาธุสาธุ